อัปเดตความเคลื่อนไหวเสือน้อยลีโอ ลูกชายคนเล็กยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โพสต์จาก เฟซบุ๊ก น้องลีโอไมค์หมดหนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเจอกันที่สมุทรสงคราม วัดคูธรรมสถิตวรารามแล้วพบกันนะครับ ก็วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นงานคอนเสิร์ตของน้องลีโอ น้องขึ้นเวทีเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจลูกชายที่หน้าเวทีกันเยอะๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก เฟซบุ๊ก น้องลีโอไมค์หมดหนี้ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me.